ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ที่ปู่ของมิกคลั่งกลางงานแต่งงาน ก็เพราะว่าอาเอาน้ำให้ดื่มนี่แหละ อาใส่ยาวันละนิด จนปู่ของมิกประสาทหลอน พอจนถึงวันงานก็เริ่มหลอนได้ที่เลย กินสิ จะได้สบายเหมือนคุณปู่ กูบอกให้มึงกินไง ฮะ อ้าปาก มิกไม่ต้องห่วงนะ อาไม่ฆ่ามิกหรอก เพราะแผนที่อาวางไว้ตอนแรก อาจะให้ปู่ของมิกเป็นคนฆ่าแม่ระดา แต่มันผิดแผนไปหน่อย ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้ว มิกก็ต้องเหลืออยู่ตัวคนเดียวเหมือนกับอา ต้องโดดเดียว ต้องเดียวได้ ต้องทรมาน มีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็นไปจนวันตายเหมือนกับอา แบบนี้สิ มันถึงยุติธรรมอะ